เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
โอเคผมนะ วันนี้เราก็พาทุกคนเนี่ยมาอยู่กันในเกมIron Versus นะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามันมีตัวละครใหม่เข้ามาผมนะ ก็คือตัวของMachine Kaiser แต่ว่า เราจะยังเล่นไม่ได้นะ เพราะว่า มันยังล็อกอยู่ผม เดี๋ยวพาไปดูก่อน เนี่ยครับ Machine Kaiser เนี่ยมันยังล็อกอยู่
兜浩二様の出番だぜ。
ซึ่ง ถ้าเราจะเล่นตัวนี้เนี่ย เราจะต้องไปปลดล็อกมันก่อนในโหมด Arcade นะผม แต่นี้ประเด็นก็คือ Mazinger Z อ่ะโดยใช้ Mazinger Z ผมนะ เนี่ย ไอ้ Mazinger Z เนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าใครได้ลองนะ ผมว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นยากผมนะ ช่วงก็สั้นแล้วก็การโจมตีเนี่ย มันค่อนข้างจะช้าผมนะรู้สึกอย่างนั้นเลย คือเน้นหนักอ่ะ เพราะงั้น ถ้าจะเลือกระดับนะ ผมแนะนำให้เป็น easy ดีกว่า อย่าว่าใคร normal ฝีมือถึงก็ไปเล่น normal ผมนะ easy ก็ easy เอาง่าย ถ้าเล่นแบบว่าไม่ให้เครียดอ่ะ easy ก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าชอบความเครียดชอบความกดดันก็เนี่ยระดับ 2 อันเนี่ยผมนะ อย่าถามว่าฝีมือไม่ถึงอะไรนะลองเล่นดูก่อนแล้วจะรู้ผมนะ ส่วนถ้าจะใช้ผมนะ ก็อาจจะมีมันจะมี2ท่าคือตอนเนี้ยคือBack Counter ผมนะ แล้วก็ Photon Tower Command ผม ก็ แล้วแต่ชอบนะ ผมเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ Photon Tower แล้วกันนะ แล้วก็ skin ก็แล้วแต่ชอบผมนะ เนี่ยมี2 skin <laughs> มีอันหนึ่งอ่ะลุยเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นบทสนทนาผมนะ น่าจะคล้ายๆกับพวกSuper Robot ผม เนี่ยสามารถกดข้ามได้ผมนะ โดยการกด RB ผม skip ไป ทีนี้มาถึง skip ปุ๊บมันก็จะเจอหน้าต่างของ ตัวละครที่เราต้องสู้ด้วยผมนะ ก็ step แรกเราก็เจอกับบอสผมนะ ก็เขาจะใช้ Rolling Tackle ผมนะ ส่วนไหนก็เป็นPhoton Tower ของเนี่ยแหละ ลุยเลย แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าระดับ Easy มันจะปลดหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ลองดู มา นี่ค่ะ Easy นะครับเนี่ย ช่วงมันจะช่วง ถ้าเจอตัวละครแบบว่า ช่วงสั้นเหมือนกันเนี่ย จะพอสูสีอยู่ แต่ถ้าเจอไอ้ที่มันเข้ามาแบบ combo ไอ้พวกคากุยะพวกเนี้ย อันนี้หนังคนละม้วนเลยผมนะผมบอกเลย คือเข้ามาทีไม่ได้ปากเลยครับ
ロケットパンチ。
Rocket Punch ของฉัน อ่ะ หามาหนึ่ง
見たか。
แล้วเวลาเราตายเนี่ย เหมือนว่าสกอร์ของเหรียญเนี่ย จะลดลงด้วยนะ ยีเปิดไปก่อน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าบางทีผมป้องกันเนี่ยเกรดผมนี่ลดนะเลือดผมลดแต่เวลา ผมไปตีของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ลดแฮะ <laughs> ไม่รู้ว่า balance อยู่ตรงไหน เออ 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 มา เออเอาประคัดหนึ่งที เออ เออเรียบร้อย
Player one wins.
Mazinger Z は無敵だ。
ผ่านไปละหนึ่งตัว เนี่ยเวลาจบมานะเราก็จะมีสกอร์ด้วย ตัวที่สองผมนะก็คือเฉินหลงผมนะถ้าที่เขาใช้คือดัตผม ด่านเป็นมูลเบดนะ
Round one.
ไอ้ดัตไอ้แอนนิฮิเลชันอะ แต่หุ่นมันสวยนะเห็นไหมเป็นหุ่นมังกรมั้ง เออ เน้นโจมตีแบบต่อเนื่องไม่ได้นะเนี่ยมันช่วงมันสั้นไหมผมนะ โอเค โอ้โหการขอเลยฮะ ยศ เอามาก่อนหนึ่งแต้ม
Player one wins.
Mazinger Z は無敵だ。
คือมันยังโอเคนะเพราะว่า ระดับมันก็น่าจะพอกับเรา โอ้โห เอาไปคัดไปหนึ่งที อันติไปหนึ่งที อัลโฟตรริม โอเค เดี๋ยวถ้ามันจะบล็อกก่อนเดี๋ยวรู้เรื่อง พกไปหนึ่งจังหวะ
Player one wins.
見たか。
แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่าถ้าผมเล่นระดับ easy เนี่ยมันจะปลดล็อกให้ไหม คือถ้ามันปลดล็อกให้ก็ดีไปผมนะ แต่ถ้าไม่ปลดล็อกเนี่ยก็อาจจะต้องเลื่อนระดับเป็น normal นะจ๊ะ อ่ะตัวที่3ผมนะเจอกับgetter robo ผมนะเขาใช้ getter 2 ในการเล่นผม ใช้ร่าง getter 2เหรอ
Round one. Engage.
getter 2เนี่ยมันได้เปรียบเรื่องความเร็วนะ แล้วก็ได้เปรียบเรื่องโจมตีแบบนี้เลยเหรอ มา เออ เออเออ โอ้มันใกล้ไปเมื่อกี้ เอ้าทำไมไม่ใช้ท่า เฮอริเคนอ่ะ ว่าใช้เฮอริเคนไม่ใช้เฉย
Player one wins.
見たか、これが Mazinger Z の力だ。
Round two. Engage.
อ่ะยิงเปิดไปก่อนนะสัก3 นัด ก็ได้อยู่ไหม เฮอริเคนทีนึง พุ่งไป burst damage ดิ เฮ้ย full power ได้ไหม ทันอยู่
Player one wins.
まさか俺、マジンガーの力に頼りすぎなんじゃないか。
ก็ถือว่า ผ่านแบบยังโอเคอยู่นะ ต่อไปก็จะเป็น stage ที่4ละเราเจอกับบูชานผมนะ ไม่รู้ชื่อนี้หรือเปล่า ถ้าที่เขาใช้คือ Lightning Overlord ผมนะ แล้วก็ที่ด่านเราเจอก็คือด่านดิสลิเดไอ้มาชินก้าก็ยังมี2ท่านะ ท่าที่ผมมาก็คือ Photon Power Command ผมนะ อีกอันนึงจะเป็น ไอ้นั่นแหละท่าไม่ตายจะเป็นBreath Fire อ่ะ ไอ้หุ่นนี้มันทรงเหมือนริโบเลยไม่รู้ฮะ โอ้โอ้โอ้ อาวุธเหมือนกันเลยฮะ บล็อกได้ โอ้โดนจับก็ โดนถีบก้นด้วย โอ้ย ไม่โดนนะเฮอริเคนไม่โดนว่ะ โดนโย โอ้โหประมาทไม่ได้นะครับออกมาก่อน ยิงต่อไปก่อน มันเข้าใกล้มาละ สวย ยิงต่อ เฮอริเคน จับคอครับโอ้ยลดอย่างน้ำเลย โอ้ยอันติไม่โดน ระยะไม่ถึงนะ
Player two wins.
นี่ค่ะ easy นะตากายไปละ
Round two.
คือไม่รู้จะสู้ยังไงเมื่อกี้ อ่ะทีนี้ลองเป็นเย็บซ้ายขวาแล้วก็ฮุกดูผมนะ เนี่ยฮุกสั้นมากผมโอ้โห ตามไปฮุกอีกทีนึง เนี่ยโอ้โหตีตั้งนานนะ จับคอดิ มันเริ่มฉลาดขึ้นละ โอ้โหเคาน์เตอร์อย่างสวยครับ ฝั่งนู้นทำได้ดีมาก <laughs> เออ อันติ ตายไม่ตายไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวซ้ำด้วย Photon Beam ไปกัน โอเค1-1มาก่อน
Player one wins.
まさか俺、マジンガーの力に頼りすぎなんじゃないか。
ฝั่งโน้น ulti เต็มแล้วนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ใช้ โอ้โหนี่ขนาดไม่ได้ใช้นะลดอย่างน้ำแล้วเนี่ย พวกมันดีเหลือเกินนะ โอ้โหจับคอแล้วครับ
ロケットパンチ。
เอ้ย จะแพ้แล้วครับผม ต่อก่อน ต่ออเกตก่อน มา <laughs> มาเอามาเดินเข้ามาแล้วรู้เรื่อง นี่เทคนิคเตะขาอารมณ์ประมาณนั้น
これで
โอ้โห โอ้โหรู้งี้สแปมไปเลยจบๆไปเลยนะ
Two wins.
他愛もない。
อ่ะเวลาเราแพ้แล้วก็เหมือนจะว่าเราจะเสียสกอร์พวกนี้ด้วยผมนะ ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า เนี่ย ให้หมดเลยนั่น มาดิยิงยาวๆผมนะ นี่ยิงยาวๆเป็นเงินขึ้นนะผมเห็นไหม สแปมไป เอาแบบ ตัวเดียวล้วนๆโอเค <laughs> สบายสบายไปก่อน
見たか、これが Mazinger Z の
พอจริงจังสู้นี่คือแพ้นะ
Engage.
ต่อไปจะเข้าวงในผมนะ ไอ้เท่จะจับฉันเหรอ อัปคัต เฮ้ย โอ้โหช่วงมันยาวนะ พอเข้าไปสู้รถอย่างน้ำเลย มากลับมาสู่ถูเติม รู้ละเริ่มฉลาดขึ้นละ
やるな。
พร้อมกันนะเมื่อกี้ เราจับได้ก่อน ปิด เฟอันติไปกิน โรตรบีม โอ้เกือบไป ไม่ได้เกือบเราแพ้ไปแล้ว
あっぶねえ、マジンガーに助けられたぜ。
ไปก็ stage ที่5ผมนะเจอกับอาเมฟิสโตผม อะไรเขาใช้คือโซฟรอสนะ แล้วก็ด่านเป็น Desert
Round one. Engage.
ไหวหรือเปล่า ยิงต่อดูก่อนเช็คก่อน อุ้ยผมว่าจะจับแต่มันจับมันออกไปเป็นท่ายิงเฉย มันบุกเข้ามาละ เอ้ยจับดิ <laughs> ผมไม่จับอะเมื่อกี้ ตกมันเล็กเหรอ เออ วนได้สองทีนะ แลกกันคนละหมัด โอ้ไปโดนครับอันตีเบ้ามันโดด เฮียละเฮียละเฮียละ มันโดนหลบอ่ะ
Player two wins.
その不屈の精神は関心に値する。
นี่เอซี่นะร้อนแล้วเนี่ยเห็นไหม
Engage.
ยิงไปก่อนนะ ตกหาจังหวะดูก่อน มันมาแล้วเข้าไปแล้ว เออเขกหัวไปหนึ่งที นี่วนฟันเราถึงทีรถอย่างน้ำ โอ้ย โอ้ยทำไมจับไม่ได้ โอ้ยโอ้ยจะตายละ อ๋อจะตายแล้วครับ ไงครับผม easy ครับเป็นไง
Player two wins.
戦争から何も学んでいないようだ。
ถ้าเราเล่นตัวที่เราถนัดอ่ะมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะเหมือนก่อน แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นตัวไม่ถนัดอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะยากมากผมนะ มาทดสอบ ยิงยาวๆ เอาแต้มมาก่อน ชิงจังหวะ ออกห่างก่อนนะ ยิงพลังยาวๆ <laughs> เออ มาหนึ่งแต้ม
Player one wins.
สแปมเพื่อให้เราจะชนะ ชัยชนะของเราไม่เน้นวิธีการ มาดิ โดดยิงทีนึง เออ พอโดดยิงแล้วพลาดเลยฮะ นี่ไม่ติดน้ำแข็ง เออ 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 เฮ้ย โอ้ทำไมไม่กันล่ะครับพี่น้อง ไปทุบไปก่อน ไปอุ้ยยังไม่ตาย มันบล็อกอันติได้ เรียบร้อยแฮะ
Player 2 wins.
どうやら貴殿の実力は侮れないようだ。
จะสวนสักหมัดอะแต่มันไวกว่าไงผมก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยจะทำยังไงดีวะ
Engage.
มา ตอนนี้1-1ผมนะตึงอยู่ตึงอยู่ เก็บแต้มก่อนเก็บแต้มก่อน เราแพ้เมื่อกี้ด้วย อัปเปอร์คัตสวนไม่ได้นะกลางอากาศอะ โอ้ยอันตีว่าว เนี่ยนะเสียจังหวะละ
間抜けだな。
โอ้เรียบร้อยกูแตก
罪という炎の中で懺悔せ。内なる俗物め。
โอ้โหเต็มเต็มเลย
Player 2 wins.
その不屈の精神は
อุตส่าห์ได้แต้มมาง่ายๆนะแต่มาเสียจังหวะอะไรไม่รู้
関心に値する。
Round 1. Engage.
นี่ อย่าดูถูกนะครับ easy อ่ะ บอกเลยว่าร้อนทีมีจอยพังครับผม โอ้โห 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 ไป1-1 perfect เอามาหนึ่งแต้มก่อนนะ เราแพ้ไปแล้ว2 ครั้งใช่ไหม
Z は無敵だ。
นับแค่ตัวนี้นะไม่นับไอตัวนั่น
Round 2. Engage.
เอาชนะมาก่อนแล้วครับตอนนี้ ไอเรื่องวิธีการอะอ้างมันก่อน เออ มา โอ้ยเมื่อกี้ผมว่าจะต่อย เย็บซ้ายขวาฮุก เย็บซ้ายขวา ฮุกอีกทีนึงอ่ะฮุกสั้นเนี่ย โอ้โหเข้ามาทีจะตายละ สวนมาดิ โอ้โหเนี่ยโอ้โหแพ้เลย
Player 2 wins.
どうやら
เกตมันพร้อมแล้วนะ
貴殿の実力は侮れないようだ。
เกตมันพร้อมไม่พอถ้าฟอสมันก็พร้อมเหมือนกันนะ
Final round. Engage.
มันให้เราแต้มมาฟรีแค่รอบเดียวผมนะรอบนี้ซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า มา ยิงโปรตอนบีมายาวมันมาละ
倒れろ。
เฮ้ย โอ้ทำไมมันไม่โดนวะมันจะหลบทำไมมันเอง เตะขา ตูเตะขาครับ จับคอมันดิ เออ ไม่รอดแน่แก ไม่รอดแน่ ขอสักทีเถอะหมัดเดียวเท่านั้นขอแค่หมัดเดียว เออ โอ้
Player one wins.
まさか俺、マジンガーの力に頼りすぎなんじゃないか。
เป็นการต่อสู้ที่สาหัสสากันเหมือนกันเนี่ย เอาเราตอนนี้ตัวที่6แล้วผมนะ เจอกับซูซาโนะผมนะ ท่าที่เขาใช้คือ Sun and Moon นะ Incarnate นะ นั่นแหละด่านต่อสู้
Round one. Engage.
เฮ้ยเลยก็ดาบสองมือด้วย สูตรเดิม <laughs> เพื่อชัยชนะ เราไม่เรียกวิธีการ โอ้โหโดดหลบเข้ามาเลยเหรอ นี่เจอหมัดเย็บ เคาะหัวไปทีนึงเคาะหัวทีนึง ฮุกเข้าไป จับคอ จับคอ บีม โอ้โห เอ้ย ว้าว เอ้ยมาละหนึ่งแต้ม
Player one wins.
あっぶねえ。
ต้องสแปมรัวๆละ
マジンガーに助けられたぜ。
เพื่อใส่ชนะเราไม่เลือกวิธีการ โอ้โหฟันนี่สวยมากศัตรู ปิด เอาโฟตอนบีมไปกิน โฟตอนบีม มาก่อนแต้มมาก่อน มันเคลือบดาบเหรอเคลือบดาบเหรอเคลือบดาบเหรอ โฮลิเคน ขอแค่บาทเดียวแล้วไอ้น้อง เอ้ยปีกไปกิน
Player one wins.
見たか、これが Mazinger Z の力だ。
เอาล่ะใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ โอเคผมนะตัวที่7เราเจอกับเฉินหลงผมนะ ท่าที่เขาใช้ก็คือดัตแอนนิเลชั่นมั้ง ด่านก็คือมูนเบด เอาง่ายนะ เจอใครก็ได้ไม่อย่าขอเจอคากุระผมนะไอตัวนั้นมันแสบมาก
Round one. Engage.
เอ็นเกต หมา ฮุกไปหนึ่งที เอาไปคัด จับ อุ้ย ว่าวเหรอ เฮ้ย มันจะเตะขาฉันอย่างเดียวเลยวะโอ้โดนทุบก่อน ไอ้เคน เฮ้ยตึงตึง ตึงตึง ตึงตึง โดนสองจังหวะหลบ โดนสองจังหวะหลบเลยเหรอ เอ้ยแทงเขา โฟตอนบีมโอ้โห โอ้โหมันเข้ามาแล้ว อ๋อ อีกแค่แต้มเดียว
Player 2 wins.
มันบล็อกเมื่อกี้มันบล็อกเห็นอยู่
Round 2. Engage.
เอามาก่อนหนึ่งแต้ม มา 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 ขอหนึ่งหนึ่งก่อน เพื่อชัยชนะเราไม่เรียกวิธีการ เต็มเต็ม มาเต็มเต็ม มาเต็มเต็ม เพื่อชัยชนะเราไม่เลือกวิธีการ
見たか、これが Mazinger Z の力だ。
ไปเรียก perfect ด้วยนะเนี่ยเรียกเป็นรถ
Final round. Engage.
มุกเดิมเลยใช้ไม่ได้ละเริ่มจับ ไม่ได้ละ ถอยมา เฮ้ยจับซูด เอาไงจะหลบไหม ไม่หลบก็เจอชัยชนะเราไม่เลือกพิธีการ เข้าไปปิดท้ายอันติดสวยๆเลย โอ้ย โอ้โหทุบเลยเหรอ โอ้ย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 จะแพ้ละ เฮ้ย น้อยก็ ฮุบเข้าไปที่กำบังลม
Player 1 wins.
あっぶねえ。
อัปเปอร์คัต
マジンガーに助けられたぜ。
เข้ากำบังลมเมื่อกี้ ตัวสุดท้ายแล้วผมนะนี่ไง เจอกับมาชินไคเซอร์ผมนะ ท่าที่เขาใช้คือ Photon Power อะไรอะ ลาโบลาทูเลตี้หรืออะไรไม่รู้ โทรี่อะไรสักอย่างเนี่ย มาชินไคเซอร์ผมนะผมเคยดูแค่ตอนที่ เอาไอหุ่นตัวที่มันเป็นมีปืนอะที่ถือปืนกับดาบนะผมนะตอนสุดท้ายเหมือนว่า มาชินไคเซอร์จะมีแผลที่ตาเคยดูแค่เวอร์ชันนะ ไอเวอร์ชัน ยุคก่อนไม่เคยดูผมนะไอเวอร์ชันของโคบโตะโคบจิก็ไม่เคยดูเหมือนกัน ไอของคาบุโตะโคจิอะ มา อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันของคาบุโตะโคจิในเนี่ย ในภาคที่ลายเท่ๆเนี่ย
Round 1.
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
Engage.
โอ้โห โหหนักแน่นเหลือเกิน หนักแน่นเหลือเกิน มาแลกกันเลย แลกกันเลย แลกกันเลยเหมือนเราจะทะลุเราจะได้เปรียบ ความได้เปรียบมาเยือนเฉย จะปลดล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันนะผมนะนี่ในโหมด Easy ครับ เพื่อจะชนะเราไม่เลือกวิธีการนี่สแปมรัวๆเลย เหมือน perfect ด้วย เหมือนตอนเล่นร้านเกมกับเพื่อนเราเตะขารัวๆไง
マジンガー Z は無敵だ。
สูตรนี้เลย
Round two.
แล้ว true
Engage.
engage ออกมาแลกกันมา แลกกันดิ มา อย่าหาสีสันครับมันคือการต่อสู้ นี่คือยุคที่เราไม่เลือกวิธีการเนี่ย โอ้มันน่าจะตายนอนผมนะ ไปจักสวยดิ เมื่อกี้มันหายตัวด้วย โอ้โหได้เข้ามาทีแล้ว โอ้โหได้เข้ามาทีแล้วโอ้โหอันตีรอบโอ้โหสุดใหญ่ไปกันทิพ โอ้โหดาบโคตรยาวเลย โอ้โหฟันแสกกลางโอ้โห เต็มคาราเบลครับผมโอ้โห จัดให้มันหน่อย โอ้โหลุยปากไปจบๆไปเลยละกัน
Player 2 wins.
เพราะมีความคิดที่ว่าจะใช้ห้ามไปตายปิดฉากผลเลยออกเป็นอย่างนี้ไง
Final round. Engage.
อย่าเลยนะ ขอร้องละ อย่าใช้ห้ามไปตายปิดฉากเลย ทรงนี้แหละ <laughs> โฟตอนมีธรรมดาแหละ อย่าเผลอนะครับเผลอคือเหมือนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้กดให้จบก็คือจบไปแล้ว มัวแต่คิดว่าเดี๋ยวขอห้ามไม่ตายปิดฉากสวยๆแหละจบเป็นอย่างนั้นเลย เราจะไม่ประมาทแล้ว perfect
Player 1 wins.
Mazinger Z は無敵だ。
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่ะจบแล้วนะ ดร.เฮล มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอ่ะ นี่ Complete Mazinger Z Arcade อันนี้ Mazinger Z เหรอเนี่ย รูป art มันสวยดีนะ ได้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นี่ไงนี่ไงเห็นไหม Complete Arcade รีไวไอ้เนี่ยมาชิคเซอร์ X1 เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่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 โอ้ขึ้นมาเต็มเลย โอเค story ด้วยนะ เราเช็คตรงนี้ก็ไอ้นี่ไงนี่ มันเช็คตรงนี้ได้ นี่ไงปลดล็อกแล้ว โอเคเราไปดูไปเช็คให้ความชัวร์
Photon Power Laboratory. Mazinger Z.
เอาปลดล็อกแล้วครับผม นี่ มาชิงไคเซอร์ ถือว่าดีนะ โหมด easy เขาก็ถ้าเล่นจบโหมด easy อ่ะก็ยังปลดล็อกให้อยู่ครับ ถือว่าทีมพัฒนานี่เขาใส่ใจนะ เพราะว่าแม่ <laughs> อยากจะว่าแค่ easy ก็ตึงแล้วผมนะ normal นี่เยอะไม่อยากจะคิดเลย ยิ่งแค่เจอกับไอ้คากุระนี่มันลำนะ นึกว่าฟลอเรนติโน่มึงตกใจ <laughs> คือเข้าทีนี่ไม่มีปากผมนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะกอมาถึงตรงนี้แล้วแหละ เอาเป็นว่าเกมมันค่อนข้างจะตึงมือเหมือนกันนะ ตายไปอยู่ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าด้วยความประมาทนั่นแหละ แต่ก็มันก็ยังเป็นเกมที่เล่นสนุกนะ แนะนำว่าเล่นกับเพื่อนนะ น่าจะสนุกกว่า แต่ถ้าเล่นแรงเล่นอะไรเนี่ยอารมณ์ feel มันจะคนละอย่างเลยนะ ประมาณนั้นเลยผม โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากนะ ยังไงก็ใครที่ชื่นชอบเกมนี้เนี่ยก็ขอให้สนุกการเล่นเกมผม วันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายครับผม มาชินไคเซอร์ก็เท่อยู่
ความรักที่เรามีอยู่ ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี